สำหรับ Hall of Heroes รอบนี้นะครับ ก็แจกตัวที่เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะ นั่นก็คือ Sniper Mark วันธาตุลมนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกัน เพราะว่าในอนาคตเนี่ยได้หยิบมาใช้กันแน่นอนเลยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ Hall of Heroes รอบนี้นะอ่าเจ้าตัว Sniper ธาตุลมก็จะเอามาแจกให้เราได้ใช้งานกันนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมไปลง Hall of Heroes รอบนี้กันด้วยนะ เข้าใจว่าทางฝั่งเอเชียเนี่ยน่าจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับผมส่วนของ Global เนี่ยน่าจะเป็นวันเสาร์นะครับอ่าซึ่งเจ้าตัวอ่า Sniper ธาตุลมเนี่ยนะครับโดยคร่าวๆเนี่ยภาพใหญ่ของมันเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ขัดลำอ่าพวกอ่าพวกธาตุน้ำที่โจมตีเป็นหมู่นะครับผมหรือว่าสามารถที่จะเล่นกับทีมที่แบบเอ้ยสมมติว่าถ้าทีมเรามีการมีความสามารถในการทำ glancing ฝั่งศัตรูนะครับผมหรือว่าอะไรก็ตามที่มาตี glancing ลงที่เจ้าตัว sniper ธาตุลมเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้โอ้โหเป็นตัวที่ทำให้สามารถเก็บศัตรูได้ง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไม แล้วก็เดี๋ยวมาดูพวก skill test แล้วก็กลยุทธ์ในการใช้กันด้วยนะครับอ่าสำหรับ sniper ธาตุลมนะครับผมอ่าตัวนี้มันอ่ามันถือได้ว่าอ่าผมอ่ะอ่าลองปั้นมาเล่นแล้วก็วันนี้ทำ replay ใน อาร์ ที เอ มาให้ดูกันด้วยนะครับเอาละเนี่ยสำหรับ sniper ธาตุลมนะครับพื้นฐานของมันนะอันนี้ก็คือว่านัดเลเวลสี่สิบ เลยนะครับมันเป็น monster สายโจมตีนะครับผมที่มีอ่า เอช พี อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ก็ เอช พี ค่อนข้างน้อยนะครับแต่เจ้าตัวนี้กลยุทธ์สำคัญของของมันเนี่ยคือเราต้องทำให้มันลงไปนั่งย่อให้ได้ซะก่อนนะอ่าแล้วเดี๋ยวจะเล่าข้อดีของมันให้ฟังนะครับ Attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะตามสาย Attack นะซึ่งถือว่าสูงมากเลยในระดับหนึ่งนะครับ Defense หกร้อยสามสิบเจ็ด ก็เป็นพื้นฐาน แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ Speed อ่า Speed ต้นของมันถือว่าสูงมากทีเดียวนะครับนั่นคือ หนึ่งร้อยสิบสอง เลยนะครับเอาละสำหรับ skill ของ Sniper ธาตุลมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่าเริ่มจาก skill ที่เป็นไฮไลท์ของมันก่อนนั่นคือ skill passive อันนี้นะครับอ่าเจ้าตัว Veteran นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าอะไรนะทหารชำนาญศึกใช่ไหม Veteran นะครับอ่าก็ท่านี้นะมันก็จะเป็นการเติม Attack Bar ของตัวนี้ในทันทีนะครับผมเป็นการเติม Attack Bar หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือทำให้เต็มคือเพิ่ม Attack Bar ขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งอ่าอันนี้ไม่ใช่การอ่าอันนี้เป็นคนละคุณสมบัติกับการที่ได้ turn ในทันทีนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติของการเติม Attack Bar เต็มนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมี Attack Bar ที่นำเราอยู่เขาก็จะแทรก turn เราได้นะนะครับเอาละซึ่งอันนี้เนี่ยพอศัตรูตีติด glancing ปุ๊บนะครับผมมันก็จะทำให้มันได้อ่าได้ attack bar เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ buff attack มาหนึ่ง turn นะครับซึ่งทำให้ตัวมันเนี่ยพร้อมที่จะยิงกลับไปทันทีนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับอันเนี้ยเป็นท่าที่สำคัญมากเลยนะของอ่าตระกูล sniper นะไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุลมนะครับธาตุธาตุธาตุมืดนะครับก็ Hidden Aim เนี่ยเป็นการลงไปนั่งเล็งนะครับเข้าสู่สถานะ Hidden Aim หรือว่าท่านั่งเล็งนั่นเองนะครับซึ่งถ้านั่งเล็งเนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม base attack เนี่ยนะครับ base damage เนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ จะทำให้มีโอกาสถูกตีแล้วติด glancing hit ด้วยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็คือนั่งย่อเสร็จแล้วก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยตีโดนเรามากขึ้น ตีโดนเรายากมากขึ้น และนอกจากนี้คือถ้าเกิดว่าศัตรูไปตีติด glancing hit ในตอนที่นั่งแล้วเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้าวิทเจ้าตัว Witherland Passive ก็จะทำงานทันที ก็เลยจะทำให้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะเติม attack bar ได้ทันทีด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในอยู่ในท่านั่ง เพราะว่าท่านั่งเนี่ยมันมีโอกาสให้ศัตรูตีวืดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมเยอะมากเลยทีเดียวนะครับและยิ่งถ้าเกิดสมมติฝั่งศัตรูเนี่ยติด debuff glancing นะครับผมเนี่ยแทบไม่ต้องหวังเลย หรือศัตรูตีแบบเป็น multi hit อย่างเงี้ยตีสามทีอย่างเงี้ยอย่าง M Bison อย่างเงี้ยมาตีตอนเจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับสามทีเนี่ยก็ก็ก็มีโอกาสหนึ่งในสามฮิตเนี่ยนะครับที่จะติดอ่าที่จะติด glancing เลย และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นธาตุน้ำเนี่ยตีหมู่เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีโอกาสในการแบบเออเข้า turn มันได้ทันทีนะครับผมอีกด้วย ก็เลยเป็นท่าหนึ่งที่อันตรายมากๆนะครับก็หลังจากที่อยู่ท่านั่งเล็งยิงเสร็จแล้วนะครับแล้วถ้ายิงปิ้วออกไปเรียบร้อยแล้วใน turn ตัวเองก็จะลุกขึ้นมาเป็นโหมดปกตินะครับซึ่งท่านี้ถ้า up skill เต็มนะครับจะอยู่ที่ cooldown จะอยู่ที่สอง turn นั่นก็คือสามารถที่จะแบบเอ้ยยิงนั่งยิงลุกนั่งยิงได้แบบ turn เว้น turn เลยนะครับแล้วก็ท่าแรก accurate fire นะครับเป็นท่ายิงปกตินะซึ่งท่านี้เนี่ยก็จะโจมตีด้วย base damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วก็มันจะยิงทะลุพวกเกราะอมตะพวกเกราะอ่าพวกเกราะดูดซับ damage ด้วยนะครับพวกเกราะที่เอาไว้ป้องกัน damage reduction ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ก็เอาไว้ยิงพวกแบบไอ้พวกเกราะดูดซับ damage ได้ค่อนข้างดีคือไม่สนเลยคือยิงทะลุปิ้วเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู damage กันนะครับหลังจาก awake ไปแล้วนะครับจะได้ Carbine นะครับผมจะแปลงร่างเป็น Carbine แล้วก็จะเพิ่ม attack speed ตั้งต้นเนี่ยสิบห้า ด้วยซึ่งถือว่ามันดีมากเลยนะคือมันทำให้เจ้าตัวนี้มันสามารถทำพวก stat อื่นๆอ่าแบบทำเป็น damage สุดซอยได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ speed ต้นของมันเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่ด้วยนะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่ rune กันนะเดี๋ยว rune ผมให้ดูของ อาร์ ที เอ ไปเลยก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง rune เนี่ยมันก็จะเป็นอ่าเป็นแวมไพร์เนี่ยแหละนะครับผมแล้วก็อ่ากับอ่าเป็นแวมไพร์กับวิวที่ป้องกันอ่าอ่าโทษทีนะครับเป็นแวมไพร์นะครับผมกับกับเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายใน อาร์ ที เอ อีกทีหนึ่งซึ่งแบบเวลาที่แบบมันมันเข้าโหมดนั่งเนี่ยแล้วแบบมันเคาน์เตอร์ยิงออกไปเนี่ยโหมันแรงมากๆเลยนะครับฝั่งศัตรูเนี่ยตายได้เลยทีเดียวด้วยนะเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูพวกกลยุทธ์ในการใช้เจ้าตัว Carbine กันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ skill ของ Carbine กันนะครับเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยปุ๊บคือพอเริ่มมาเสร็จใช่ไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่ริวน้ำเนี่ยมักจะทำอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นการแบบโจมตีหมู่ใช่ไหมเพื่อลบ buff อะไรต่างๆเห็นไหมครับว่า Carbine เนี่ยด้วยความที่มันได้เปรียบธาตุเจ้าริวน้ำเนี่ยมันก็จะได้ turn ขึ้นมาทันทีเลยพร้อมกับ buff อ่า buff attack นะครับแล้วก็ทีนี้เจ้าตัว Carbine เองเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถไปเนี่ยครับ hidden aim ได้เลยแล้วพอมันโดนยิงอย่างเงี้ยคือพอมันอยู่ในโหมดที่มันเป็นนั่งเล็งใช่ไหมครับโหมดนั่งเล็งเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ Carbine เองเนี่ยนะครับมีโอกาสในการแบบเพิ่ม glancing ไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งทำให้ธาตุน้ำตียังไงก็ติด glancing อย่างแน่นอนนะครับหรือธาตุอื่นๆเนี่ยธาตุไฟหรือว่าธาตุอื่นๆก็จะมีโอกาสในการตี glancing เหมือนกันซึ่งพอติด glancing ปุ๊บเห็นไหมครับไอ้โหมด hidden aim เนี่ยมันก็พร้อมที่จะยิงกลับในทันทีเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะเพราะว่าริวน้ำเนี่ยมันก็จะมี passive ที่มันสามารถป้องกันการโจมตีได้ครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้เราก็จะทดสอบว่าเอ้ยโอเคธาตุน้ำมัน ทำให้เราเล่นลำบากไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้ glancing ใช่ไหมครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยคาบายก็จะยิงได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองทำ skill test ของคาบายกันนะครับก็ทีมที่จะเอามาทดสอบกันนะก็ที่ใช้กันได้ผลกับคาบายเยอะๆเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้อย่างเช่นเจ้าตัว เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองทำ skill test ของคาบายกันนะครับผมรอบนี้เดี๋ยวเราจะลองเอามาเป็นทีมนะตัวที่เล่นกับคาบายได้สนุกนะครับอย่างเช่นมอลลี่อย่างเงี้ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะเพราะว่า passive ของมันเนี่ยทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเวลาตีเราเนี่ยมีโอกาสการตีติด glancing ด้วยนะครับหรือว่าติด ตีวุฒนั่นเองนะซึ่งอันเนี้ยก็จะมีโอกาสที่จะช่วยทำให้คาบายเนี่ยได้ turn มาได้ด้วยนะครับผมจากการที่ฝั่งศัตรูเนี่ยมาตีคาบายแล้วติด passive ของมอลลี่นะครับอีกตัวนึงก็คือพวกตัวที่แบบไอ้ตัวลบที่ทำให้ติด glancing ได้นะครับอ่าหรือว่าตัวที่เอาไว้ทำตีตีตีวืดได้หลายๆตัวนะครับมีหลายตัวอยู่เหมือนกันพู่กันน้ำก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีแต่ขอโทษทีวันผมในโหมด พี วี อี ผมไม่ค่อยได้ใช้พู่กันน้ำนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเริ่มจากบักริวก่อนนะนี่บักริวส่วนใหญ่ก็จะนี่ครับปุ๊บอ่าผมเอานกแก้วน้ำมาด้วยนะครับเผื่อกรณีที่แบบจะได้ทดสอบกันว่าอ่าเวลาที่ฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับอ่าติดพวกโล่ดูดซับ damage แล้วจะเป็นยังไงประมาณนี้นะครับอ่าริวยังไม่เตะมานะ หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวนั่งก่อนเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ turn นะเห็นไหมเนี่ยพอ Oracle ยิงมาสาม turn ปุ๊บเห็นไหมครับ damage นี่ถือว่าจัดจ้านมากอันนี้เป็นคาบายเวอร์ชัน crappy rune นะคือ rune แบบ rune ยังอ่ายังถือว่าไม่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นแค่สอบไว้ test ด้วยนะ ปิ้วเห็นไหมฮะ damage ยังขนาดนี้เลย สองหมื่น กว่าเรียกได้ว่าลองจากได้ทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็รอเราก็รอแค่จังหวะพวกที่แบบริวมาเตะหรืออะไรอย่างนี้นะแล้วก็นี่ครับอันนี้คือให้แบบ Oracle เนี่ย อ่าเห็นไหมฮะจังหวะเมื่อตะกี้อีกเช่นกันนะครับอันนี้คือติด passive นะมอลลี่ช่วยเราได้ดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวนั่งก่อนนะปุ๊บเนี่ยแล้วพอริวเตะปุ๊บเห็นไหมครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กหนึ่งสองสามมาแล้วยิงปั้งตายเลยทันทีนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้งานคาบายกับทีมนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูใน อาร์ ที เอ Replay กันบ้างนะ ใน อาร์ ที เอ เนี่ยผมเอาไปเล่นใน World Arena นะครับสนุกสนุกนะ ก็มีอยู่หลาย replay ที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองดูอันนี้ดูนะสำหรับคาบายใน World Arena ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับคาบายนะอันนี้ก็คือว่าผมทำเป็นที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านั้นก็คือ Vampire กับ Revenge นะครับด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวที่ cooldown ของ skill เนี่ยมันค่อนค่อนข้างต่ำและมีการวนรอบที่ค่อนข้างสูงด้วยเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็เลยไม่ต้องไปเน้นผมก็ไม่ได้เน้นพวกวิวหรืออะไรไปก่อนหน้านะครับแต่อันนี้สามารถเป็นวิวได้ไหมได้ถ้าเกิดว่าคาบายเป็นตัวที่ไม่อยากให้มีคนมาขัดลำได้ในช่วงแรกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมเอาไว้แก้เกมพวกที่แบบว่ามีตัวแบบเป็นธาตุน้ำศาสตร์หมู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับอ่าสำหรับอันนี้เป็น rune นะครับผมก็เป็น rune Vampire กับ Revenge หรือว่าโต้กลับนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็ artifact ที่จำเป็นเนี่ยตอนนี้ ตัว skill Crit Damage Boost เนี่ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็อยากให้ใช้ Artifact สองข้างเนี่ยเป็น Attack ไปเลย เพราะว่า Vampire เนี่ยมันเอาไว้วิดเลือดได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นการทำ Crit Damage นะครับซะส่วนมากเนี่ยเห็นไหมเป็นการ Crit Damage skill หนึ่งล้วนๆเลยนะครับอ่าเอาละเดี๋ยวเราลองมาดูใน replay ที่ใช้งานกันนะอ่าปุ๊บนี่ฮะก็อ่าอ่าเดี๋ยวลองเริ่มจากเกมไหนก่อนดี เอา อันนี้ดูก่อนไหมอ่าอันนี้เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่แบบผมอ่าเอาไปใช้เล่นดูนะครับ เนี่ยทีมที่ใช้ก็จะเป็นพวกตัวลบ buff ตัวเร่งเกจอะไรผมก็ใช้เนี่ยฮะจินน้ำเร่งขึ้นมานะครับลบ buff ปึ้งเสร็จเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือผมอยากจะให้เนี่ยเจ้า sniper เนี่ยได้ออกก่อนเห็นไหมฮะมันโดนริวเตะเข้าไปปุ๊บมันก็ได้ attack bar มาแล้วมันก็พร้อมที่จะนั่งนั่งย่อแล้วนะครับ อันนี้แบบเล่นมึนๆนิดนึงนะ <laughs> เนี่ยผมก็ลืมนับ turn turn ของของ skill ของริวไปนะแล้วก็แบบดันไปยิงริวซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันใช้ passive ออกมานะแต่เกมนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะฮะเนี่ยดันไปยิงริวก่อนนะฮะเนี่ยก็ต้องก็ต้องนับเรื่องของ cooldown skill ของริวไว้ด้วยนะครับ เวลาเล่นเป็นหมู่ก็มุมมองในการเล่นก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ เอาละปึ๊บ Psycho Crusher อันนี้พยายามขัดลำศัตรูนะ <laughs> พยายามขัดขวางศัตรูมาแล้วฮะนี่เห็นไหมทุกๆครั้งที่โดนริวเตะเนี่ยมันแทบจะแบบเอ้ย attack bar มันขึ้นมากเลยมันเป็นตัวที่มันเอาไว้ขัดลำตัวสาบธาตุน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู damage กันนะฮะว่ารอบนี้จะยิงได้เท่าไหร่ เนี่ยได้ turn ขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะนี่เคาน์เตอร์หนึ่งทีไหมยิงไปอีกทีหนึ่งด้านซ้าย เห็นไหมฮะ damage นี่โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมอ่าก็ อันนี้คืออ่าเป็นข้อดีของเคาน์เตอร์ถ้าถ้ามันยิงสวนในจังหวะที่มันนั่งเนี่ยโอ้โหไอตัวโบนัส damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าได้ผลดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วแบบพอมันยิงออกไปเสร็จแล้วเนี่ยมันติด crit ใช่ไหมโอ้โหมันเรียกได้ว่าฝั่งโน้นนี่ร้องจากเลยนะฮะวิดเลือดกลับคืนมาได้ค่อนข้างดีด้วยนะ เนี่ยฮะยิ่งปิ้ว สามหมื่นสาม <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอ่าการทำ damage นั่นเองนะก็ถ้าเพื่อนๆได้ตัวนี้มาแล้วอยากเอามาเล่นใน อาร์ ที เอ ขัดป้องกันพวกตัวสาธาตุน้ำเนี่ยซึ่งถือได้ว่ามีตัวที่เป็นเป็นทั้ง meta แล้วก็ตัวทั้ง ตัวทั้งที่ไม่ใช่ meta ด้วยนะครับก็ใช้ได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับเอาละเดี๋ยวเรา ลองมาดูอีกสักอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าการต่อสู้ค่อนข้างเข้มข้นมากทีเดียวนะครับอันนี้นะ นี่ปึ๊บนี่ครับ อันนี้แบบฝั่งตรงข้ามนี่ unit นี่เรียกได้ว่าพรีเมียมหลายตัวเลยนะครับเราก็ใช้ทีมบ้านๆ <laughs> เรียกได้ว่าบ้านๆดีไหมก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่มีห้าดาวเป็นองค์ประกอบแล้วก็มีตัวที่เขากำลังจะแจกมาให้เล่นกันด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็จะ ค่อยๆละเลียดไปเรื่อยๆนะครับ Accurate Fire เห็นไหม Damage นี่โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับแรงมากๆนะ เดี๋ยวเขาพยายามที่จะ เก็บเจ้าตัว sniper ผมก่อนนะแต่อันนี้เขาลืมนะ <laughs> เขาดันมากดลบอะไรอย่างเงี้ยพอมันไปกดลบเนี่ยครับกลายไปว่า <laughs> น่าจะไม่ตั้งใจเล่นนะอันนี้นะครับเนี่ยแล้วพอเผลอลบปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็เป็นการล้างระเบิดไปด้วยเลยนะตึ๊บนี่หายเลยนะ เออก็ต้องระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของการเจอทีมที่มีพู่กันน้ำอะไรเงี้ยเนี่ยครับ แล้วพอมี glancing ปุ๊บนะเนี่ยมันกลายเป็นว่า sniper มันอ้าวไม่ติด clear เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่เคาน์เตอร์ไปด้วยนะครับอ่ะก็เนี่ยแหละอ่า sniper มันก็จะได้ turn ได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะฮะนี่ก็เอา M Bison ตัดอ่าตัดจังหวะไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ อ่ะอันสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมอันนี้ละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ อ่า sniper ครับเดี๋ยวอันนี้เอาเจ้าน้องปืนกลแสงมาอ่าโชว์เป็นไฮไลท์สักนิดนึงก็แล้วกันนะปืนกลแสงก็เป็นอีกตัวนึงที่เรียกได้ว่าน่ารักอ่าใช้งานได้สนุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยปุ๊บลด attack bar ทำ stun ได้ด้วยนะ นี่ครับเตะมาปุ๊บเนี่ย คือแบบคนที่เล่น อาร์ ที เอ เยอะๆเนี่ยต้องระวังเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าเจ้าตัว sniper ลมเนี่ยเห็นไหมฮะเคาน์เตอร์ยิงโป้งตายไปหนึ่งตัว แล้วแบบเออมันเป็นตัวที่ขัดลำการใช้ skill สองอ่าพวกพวก skill ศาสตร์อย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะครับ อ่าไฟล์เรียบร้อยนะครับ Hidden Aim ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็ค่อยๆยิงปึ๊บไปนี่ฮะ นี่เห็นไหมอันนี้คือ damage ยิงแบบเพียวๆเลยนะครับ อ่า ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับรีวิวของเจ้า sniper ลมนะครับ ก็คร่าวๆที่เอามาให้ดูวันนี้ก็คือเป็นตัวที่จะโผล่ใน Hall of Heroes ที่ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันนะ ถ้าเกิดว่าพลาดไปแล้วเราต้องมานั่งกดเปิดหาเนี่ย โอ้โหลำบากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ และตัวนี้ก็สามารถเติม skill ได้ด้วย sniper ธาตุอื่นๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ sniper ลมนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับผม แล้วก็ปั้นตัวนี้เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย